อ่ะพี่พีเลือก
หู
เลือกว่าวาดหรือทายเหรอ
ใช่
ใช่วาดก่อนหรือทายก่อน
อ่ะเขา
ใช่
อ่ะเขาวาดหรือทาย
อ่
ได้
อ่าพี
ฉั
า
พีวาดก่อนบิวกิ้นทายก่อนนะจ๊ะ
นทาย
ใช่จ้าโอเค
มา
อ่ะคนทายยืนด้านนี้เลยนะครับ
โอเคครับ
ได้ครับ
หันหลังออกมานะครับโอ้โอเค
keyword ของเราจะขึ้นบนหน้าจอ
อย่างนี้เหรอผมหันยังไงอ่ะ
ด้านนี้ก็ได้ครับเอียงๆไว้
หรือผมนี่
ขยับขึ้นมาหน่อยใช่ไหม
อยู่ตรงนี้ก็ไม่เห็นแล้วนะ
อยู่นี่ไหม
อยู่นี้ก็ไม่เห็นแล้ว
แต่ป้ายจะไปโผล่ตรงนู้น
อ่า
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้
อ่าเราต้องระวังเรื่องพีบีไม่เป็นไรเราก้มหน้าก้มตาไปไม่ต้องดู
อ่าโอเคโอเค
อ่า
โอเค
คุกเข่าคุกเข่าคุกเข่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
ให้คุกเข่ากันเลยเหรอ
เดี๋ยวโอ้โห
ให้ทำอะไรก็ทำ
สำนึกผิดสำนึกผิด
เออ
พูดพูดเรื่องที่ทำไม่ดีออกมา
เฮ้ย มีอะไรบ้าง
เกิดมาหล่อทำไงได้นะ
อ่า
เอ้ย อ้าวสำนึกไปแล้วหนึ่งเรื่อง
อ่า
พูดโกหกอีกแล้ว
<laughs>
อาร์ติสคุณพร้อมหรือยังอาร์ติส
ได้เลยครับ
พร้อมนะคะมีเวลาให้
หกสิบวินาที
หกสิบวินาทีนะคะถ้าพร้อมแล้วจับเวลาเก้าสิบวินาทีนะคะ
ครับ เก้าสิบเก้าสิบวินาที
keyword แรกบิลกินบิลกินหันมาเลยหันมา
โอเคตอนนี้หันมองรูปได้เลยครับ
เสร็จแล้ว
อะไร
ตอบได้เลยรู้ตอบได้เลยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
หัวหอม
ถุงทอง
ไม่ใช่
อ่าใช่เหมือน
พี่พี่อยากได้อะไรเขาบอก
มีคนใบ้ว่าพีพีอยากได้อะไร
สร้อยสร้อย
อ่า เน้น
เหรียญทอง
โอ้ย
อ่า เหรียญอะไรมีหัวด้วย
อ๋อแหวนแหวน
นี่ แหวนอะไรแหวนอะไร
แหวนอะไรแหวนอะไรแหวนอะไร
แหวนเพชร
อ่
ถูกต้อง
ใช่
า
เอาอีกรูปอีกรูปเร็ว
ต่อไปต่อไป
อ่ะ โอเคโอเค
โอ้โห
โอเคโอเคเอาคำลงได้แล้วครับมา ดูได้เลยครับพีพี อ
เออ
อันไห่นตรงไหนตรงไหน
า ผีเสื้อผีเสื้อ
ไม่น่าใช่ฮะ
ห้าสิบวิแล้วนะคะ
อะไรครับมีเวลานะมีเวลาเก้าสิบวิเท่านั้นเอง
ดอกทานตะวัน
ดอกทานตะวันโอ้โห
โหยอันนี้เหมือนเป็นเป็นอะไรเหมือนหน้าคนเหรอเหมือนหน้าคนเหรอ
ต่างหู
ต่างหูถูกต้อง
ตั้งหูถูกต้อง ไป
คำต่อไป
อันดับไป อ่ะไปแล้วครับ เฮ้ยอันนี้โอ้ย
ยี่สิบวิค่ะ
แว่นตา
แว่นตาอะไร
แว่นตา
กันแดด
ถูกต้อง
ใช่ เอาไปต่อเลยต่อเลย
คำต่อไป
เอ้ยก็ว่าใช้ได้นี่นะ ไม้ตียุง
ไม่ใช่
ไม้เทนนิส
ไม้อะไรมีคำว่าไม้
ลูกแบด
มีคำว่าแบต
ไม้
แบดมินตัน
ถูกต้อง
อ่
เน็ต
หมดเวล
า
เน็ตเน็ต
หมด
า
แบดมินตัน
หมดเวลา
ไม้แบต
ไม้แบด
ใช่แต่คุณมาถูกทางแล้ว
มาถูกทางแล้ว
อ่า
ได้ไปทั้งหมดกี่ข้อครับพี่
ถือว่าให้ไม้ไม้แบดมินตัน
ไม้แบดมินตันให้
ไฮไฮโฮ
เออเออให้โอ้ยังไม่ว่า
อ่
สี่ข้อ
เลยเลยลูก
า
สี่คะแน
โอเ
นี
น
ค
ถือว่าคนใบ้ก็เก่งคนว่าก็ว่าใช้ได้
่ ค่ะ ซึ่งคะแนนในรอบนี้คนคนอ่าคนวาดได้ไปใช่ไหมคะ
ได้ไปครับ
สี่คะแนน
พีพีได้ไปสี่
ครับ
เดี๋ยวมันจะขึ้นบนนี้เหรอฮะ
คะแนนนะ มันจะขึ้นบนนี้อ่ะคุณมองที่อ่าได้ดีมากดีมากไม่มีให้สำนึกผิดอะไรบ้างหรอตอนนี้คุณคุณบอกได้หมดแล้วนะ
ไม่มีไหม
ไม่เป็นไรครับผมไม่ค่อยชอบแกล้งใครหรอกครับผม
นี่
เออ
อ่ะภายในเก้าสิบวินาทีจับเวลา
เริ่ม
โห
โอ้โห
อ่ะคุณมองได้เลยครับตอนนี้ โอ้โหไข่ไข่แดงหุ้มเกาะ
ไม่ใช่
ทุเรียน
เออ
ไม่ใช่
ไม่ผิดที่คุณจะทายทุเรียน
มะม่วง
อ่า ไม่น่าเชื่อนะครับยิ่งวาดยิ่งดูไม่รู้เรื่องนะครับ
อะไรอ่ะ
เลื่อยเป็นฉัน
อะไร
นี่อะไรนี่อะไร
เป็นฉันฉันตอบเลื่อย
นี่อะไรมีห้านิ้วอ่ะ
อะไรมีห้านิ้ว
อะไรมีห้านิ้วอ่ะ
ห้านิ้วมันเป็นอะไรได้บ้าง
ห้านิ้ว
อะไร
ถ้าไม่มือก็
มือมือมือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่นี้ไม่ได้ใช้กับมือใช้กับ
เท้าเท้า
อ่า
มีคำว่าเท้า
เท้ารองเท้า
รองเท้าอะไร
นี่นี่ดูนี่นี่
รองเท้าส้นสูง
ถูกต้องคำต่อไป
เออ
เหมือนทุเรียนก้านยาวจริงอะเมื่อกี้ อาไปอันต่อไปนะครับ
บ้านบ้านบ้าน
อุ้ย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 ไม่ใช่บ้านแล้วใช่อย่างนี้
บ้าน บ้าน Lazada
มีคำว่า Lazada ค่ะ
กล่องกล่อง Lazada กล่อง
กล่อง
อ่
พัสดุ
กล่องพัสดุ
า
อ้าว
Lazada ถูกต้อง
ถูกต้องเก่งมาก ไปไปไป พีพีได้ไปสี่นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวกินต้องเอาให้ได้มากกว่านั้น โหอันนี้วัดยากนะ
สามสิบวิค่ะ
คนคน
โอ้ยโอ้ยมีหนวด
อะไรอ่ะ
อะไรอะอะไรอะ
มันต้องเป็นพวกอะไรอะเครื่องแต่งกายหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เสื้อ hoodie hoodie
เสื้อฮูดนี่
เสื้อ hoodie
ถูกต้อง
เออถูกต้อง ไปข้อสุดท้ายอีกข้อหนึ่งเพื่อจะได้เสมอครับ
สิบห้าวิค่ะ
โหอันนี้ยากอันนี้ยากสิบห้าวิต้องเอาให้ได้ อันนี้เป็น ใบให้ อุปกรณ์ทำเครื่องดื่มครับ
ห้า สี
เครื่องทำน้ำแข็ง
่ สามสอง
อะไรอ่ะ
หนึ่ง หมดเวล
เครื่องกรอง
หมดเวลา
า
น้ำ
ให้ใบคำสุดให้ให้ทายคำสุดท้ายคุณจะทายว่า เครื่องอะไร
เครื่องอะไรอ่ะ
เครื่องอะไรถ้าทายถูกเสมอเลย
เครื่องอะไรเอ่ย
เครื่อง
ต้องดื่มทุกวันป่ะถ้าคนติดก็ต้องดื่มทุกวัน
เครื่อง เครื่องชงกาแฟ
ถูกต้อง
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้โหแหมก็ใบกันขนาดนี้
โห
Coffee
เอ
อ่า
ออาถือว่าได้สี่คะแนน
ค่ะ
เย
เท่ากั
โอเ
้
น
ค
แม่นะครับก็สนุกสนานกัน